ครับสวัสดีครับสวัสดียามค่ำคืนครับผม วันนี้มีนัดก็ พานภูมิครับผม
ค่ะ
จากช่องครัวพานภูมิเนาะ
ค่ะ
ครับผมยังไม่เคยได้ถ่ายร่วมกันสักทีครับ เคยถ่ายอยู่แต่ว่าตอนที่ยังไม่ได้เป็นช่องเนาะตอนนี้สร้างขึ้นมาแล้วครับผม ครับชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับ
ครับ
ผ่านผลคนเก่าคนเดิมครับผมนู่นครับ พานนุกครับคนโคราชสายล่าครับจักมาอะไรจะลงคลิปให้ผมดูจักทีนี่นะรออยู่ครับผม วันนี้มีนัดครับนี่ครับพานภูมิกำลังทำ
ทำครบ
ครบครับ ว่าจะเอาต่อครับ
ถ้าครบไม่ได้ล่ะ
ถ้าครบไม่ได้ก็ไม่รู้ครับ
จะวิ่งเนี่ยครับ
วิ่งครับ ก็คือคนเลี้ยงวัวครับเขาบอกให้มาเอาออกให้ทีมัน ไปกวนงัวเขาเวลางัวมันสะบัดหางอะนะกลัวแบบ มันจะตอดงัวเขา ก็เลยให้เอามาออกเอาออกให้ครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับรังต่อใหญ่ใหญ่พอสมควรครับ โอเคครับไปดูกันเลย ครับกำ
เริ่มสูง
ลังปรึกษากันครับผม
ลองขึ้นนี่เลยมั้ย
เขามีว่า ไม้ไม่ถึงครับ
เขาอยากเลย
ไม้ไม่ถึง
กำแพงอยู่ไหนอ่ะ
ไม้ไม่ถึงรังครับรังครับผม
เราเห็นสองฝั่งไง
โอ้ครับรังใหญ่พอสมควรครับผม
เนาะ รู้อยู่ฝั่งนี้
รู้อยู่ฝั่งนี้ครับถึงวันเนี่ย
โอเคสองรู
โอเคครับผมเดี๋ยวปรึกษากันแป๊บนึงครับผม
เนี่ยรู้ตัวว่านะรุดไหม
รูป ไม้ไม่ถึงครับผม ต้องไปหาไม้มาต่อครับ กำลังวางแผนกันต่อไม้อยู่ครับ ช่วยกันขยักฝนก็จะมาครับฟ้าก็หึมหึมหึมโอ้ยเนาะ เดี๋ยวช่วยทำแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวจะฝนจะตกก่อน นี่ครับพานภูมิกำลังราดน้ำมันครับผมมาบิดไม้ให้แกครับผม ขออภัยด้วยนะครับอยู่ข้างวัดครับโอ้โห หมา เห่าดีเออ นี่ครับพานนุกกับพานภูมิกำลังแบบปรึกษากันงอมแงมงอมแงมจากไอ้แล้วครับ <laughs> อ่ะโอเคราดน้ำมันเรียบร้อยครับ เอาละครับ
ลุยแล้วครับ
ลุยแล้วครับผม นั่นแหละลูกออกอยู่ตรงไอ้นุกอ่ะ
เข้มแข็งไว้ เริ่มนี้
นุกก็ขึ้นนุกขึ้นสูงหน่อยนึงเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
บอลลูกออกเลยอ่ะ พิงไว้เลยพิงไว้เลย
จะให้ เบี่ยงมาทางนี้เด้อมันสายไฟเด้อ
เริ่มแล้วครับ
เดี๋ยวลืมกัน
นุกเอาขึ้นข้างบนอีกนุกดันขึ้นอีก ขึ้นข้างบนอีก
เอาเด้อตอนนี้
นุกดึงขึ้นข้างบน
ตูดล้างวันนั่นแล้ว
โอเค
ตูดล้างคนนึงตูดล้างคนนึง เพราะว่าตูดรังมันใหม่หมดแล้ว
โอ้แมวเยอะเลยแมวยังเยอะเลยนะครับปิดไฟแล้วเด้อ
โอเค
ครับแม่ออกเยอะครับผม เพราะว่ารังมันใหญ่ครับ
คนหนึ่งตูดคนหนึ่งหัวขั้ว
เฮ้ยผล
มันไม่มันงอ
อ่ะชิบหายแล้ว กลัวแล้วทำไม <laughs> ลืมปิดไฟหาเอ้ย แหมไปกี่ลืมปิดไฟบิงดิ่งเข้ามาหาผมนึกว่าผมปิดไฟแล้วเนาะ
ดูตำใบไม้เด้อที่นี่เผาตำใบไม้เด้อ พอแล้วพอแล้วตูดรังพอแล้วเดี๋ยวที่ใหม่หมด
โอเคครับเดี๋ยว เอาละครับพันภูมิกำลังฟันเนาะตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยครับฝนก็เริ่มตกครับเดี๋ยว ไปดูตอนที่ลงมาแล้วเนาะ ตอนนี้ขออนุญาตปิดกล้องก่อนครับผม เป็นพันนุกลำไรลำไรอยู่นั่นแหละครับ
กลัวหมดแล้ว
นี่ครับ ลงมา
มันก็มองหมดแล้ว โอ้ยเปียกได้เหรอวะ
แมวมันเขาว่ามันอร่อยไม่ใช่เนี่ยแมวน่ะ
หมูของเมา สุดยอดเลยแล้ว
เขาว่าแม่ตัวใหญ่เขาว่ากินอร่อยไม่ใช่เนี่ย
ผมกินหลายที่เลยนะชอบสุดเลยชอบกดตัวอ่อนนี่
ภูมิแขวไฟหน่อย
เนี่ย
นั่นแหละ ขยับออกมานิดเดียว
ต้องเอาได้
ครับผม
มันเสียงจอด
โอ้เมื่อกี้เมมเต็มครับ
ไม่ ไป
ต้อง โอ้ยแม่อย่างไรภูมิ แม่ ครับแงะแล้วครับพันภูมิเริ่มแงะแล้วครับ
ทำแหละครับผม
โอ้มีดบคม
ภูมิความ
เบาเบาเบาเสียหายหมดทำไม
ภูมิโอ้ยพันภูมิทำเสียของแล้วครับ
เดี๋ยววางใส่ตะกร้าก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
โอ้ยพันนุกบอกเก็บก่อนครับวะเอาให้เก็บใส่ตะกร้า
นั่นนะ สุดที่มันอยู่ไกลปากไปหน่อย
<laughs> โอเคครับ ต่อเผาครับ
ขึ้นมากันไกลแล้วนาย
เดี๋ยวของผมเดี๋ยวค่อยไปสรุปยอดเนาะคลิปนี้อาจจะสั่นครับเมมเต็มครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ครับต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ
มา
ดูแม่ดู
ระวังมือด้วย
มีไหมทางนู้นมีไหม
มีเลย
ไม่แต่ฟัดมีอัน
เออเอาใบไม้น่ะเอาใบไม้เออ
นี่นี่
หักใบไม้มาสักกิ่งดู
แต่ผมก็เหยียบไปเหยียบมาก็ตอกผมซะเด้อข้างหลังนี่ เห็นแม่บินอยู่อะ
ว้าย
มาปุ๊บ
มันละ
นะขอโทษด้วย
เดี๋ยวพี่
มันจบบินนี่นะพ้นไป
ตัวนะมันจะเป็นแม่อ่อนนะ
ได้ไหม นี่ตัวนึง
เอ้ย
เฮ้ยตัวนั้นเมียแกลุกเร็ว
ไอ้ลูก
ตัวไหน
ๆแข่งไปเหรอเฮ้ยแข่งกันมาเฮ้ย
พันลูกแกทำไมดอกเว้ย เอา
โอ้พี่นุ๊กนี่อ่ะ
นี่ตัดแล้ว
ตื่น
เดี๋ยว
รัดกันไหนนั่น
เต้นโทษด้วย
เดี๋ยวพี่ตัวนี้ไปไหน แต่ว่า
เฮ้ยโต๊ะตัวอ่อนรุด
โอเคเอา
ตัวอ่อนรุด
เดี๋ยวชั้นสุดท้ายครับ
แต่สุดท้าย
ล่างกว่านั้นนี้ครับ
เดี๋ยวเคลียร์ออกก่อนหือ
ระวังระเวงหมดเลยอะไรกัดนิดนึงอะไรเกาะนิดนึงก็ไม่ได้
จากอะไร
ทองเจ้าเมียก็ได้
อืม
เอาเมียนึงนี่กำลังเขียวเลยเลยเหรอ
ออกแล้ว ไม่มีเดี๋ยวเคลียร์ข้างล่างออก
ปัดหน่อย
หายไปก่อน
นี่เหรอ
อืม
อืม
เฮ้ยอะไร
อืมอืม
โอ้ยผ่านภูมิจะพาทำอะไรเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย กรีดเดี๋ยวเมื่อกี้นี้
นี่เหรอเดินอยู่นี่เหรอมันมีตูดครับ
ชั้นสุดท้ายแล้วเนาะโอ้ยังเหลืออีกชั้นหนึ่งนะ
ระวังแต่กินเจ้าของนั่นเถอะ
นี่เหรอตัว
ยังว่า
นั่นไง
นานนี่เหรอ
มุดมามุดมาต่อกินกูบับอีก
ดาวเทียมซะด้วยอะไรอะไรอะไร หูคีบซะด้วย
หูคีบครับ
ใส่ไงมันงามเนี่ย เฮ้ย
เอาอีกอ่ะเฮ้ยตื่นเต้นจัง
โดนขอบตะกะ
ก็ เมื่อวาน
ดีโคตรสวยเลย
อืม
แค่นี้
โอ้ยก็ดูคนเงียบเลยสองชั้นเห็นไหม
เดี๋ยวสุดยอด
ครับ
ยังเผาตายได้ตายเรียบดีจริง
เบนซินอ่ะผมว่ามันดีกว่าโซล่าอย่างหนึ่งคือมันระเหยเข้าไปข้างในได้
อืมเนี่ย สลบได้ใช่หรอ
สลบดาแต่โซล่ามันไม่ค่อยสลบอ่ะ
อืม อันนั้นชั้นสุดท้ายแล้ว ฝนก็ดี ไม่ตก แค่ละลืมมอแมะมอแมะไอ้นี่โอเคอยู่ นี่นึกว่าจีเลงใหญ่ เกือบไม่ทัน
โอ้มันที่ตายมันแทงอะไรออกมาเลยเนี่ย
ลูกแกเดี๋ยว
โอ้เอาเมียเกไปทอด แต่มันกินได้จริงๆใช่ไหมมัน
ถุงมือ
ไม่ตอด
กินได้กิน
ถุงมือ
ปากใช่ไหม
ได้กินได้
ยางมา เฮ้ยภูมิขูดดินไปเลยเนี่ย
เวลาที่เจ้า
เดี๋ยวเอางี้ ถ้าจะเอาจังงั้นนะกวาดเลยก่อนแล้วค่อยตัก
เนาะ อืม
เอาไม้กวาดก่อน
เนาะเดี๋ยวจี ไปล้างยาขูด
แต่งั้นมันจะตักเยอะมากโคตรเนาะ
นะเอาเขย่าเดี๋ยวนั่นเขย่าเอากิ่งออกก่อนเลย
โอเคก็พึ่งกับพอแล้ว
ก็กิ่งอะไรกัน พลิกพลิกละพลิกเดี๋ยว
เผ็ดไหมครับ
หมุนครับหมุนหมุน โอ้ยหมุนไปฝั่งนู้นไป
ของภูมิเลย
ครับนี่กำลังพานภูมิกำลังเอาไอ้
ทำถุงอะไรครับ
นั่นตัวแก่เนาะ
เอาเม็ดมา
ตัวแก่อย่าไปทอดนะครับ
เอานั่นออกเอา
เขาว่าจะไปทำอะไรทอดเนี่ย
ถุงวางไว้
โหดจังว่ะเหมือนแมลงทอดแล้วมันก็อร่อยอะเนาะ
ครับ มีแล้วในคลิปผมลงไปแล้วคลิปหนึ่ง
นี่เหมื อนจักรีแต่เนี่ย
อืม
ถอดในกินเลยเหมือนจะกะหรี่เลย
เออประมาณนั้นแหละ
โอเค
ผมถอดกินแล้วคลิปหนึ่ง
แต่ผมเคยกินทีนึงมันมีผิดศาสตร์ในปากผมเคล็ดเลย จริงมันจะรสชาติขมๆเฟือนๆแล้วก็
เป็น
ไอ
เริ่มแบบปากชาๆไหม
ไอ ไอรสชาติของผมไม่ใช่รสชาติผิดนะเป็นรสชาติน้ำมัน
เอาเหรอ เอาเหรอ
ใช่น้ำมัน
ก็เลยเคล็ดไปกล้ากินอีกเลย
ผมทอดน้ำมันไง
มันที่
ผมเคยกินแบบว่าจุกเอาน่ะ
อืม
จุกเอาน่ะเราเอาแม่มันมาน่ะแบบมันไม่มีรสชาติขมอะไรเลยดิ
อืม
แต่ถ้าลังเผาจะมีรสชาติขมบ่อยมันเป็นน้ำมันบางตัวมันโดนน้ำมัน
โอ้เลย
มันจะขม
อะไรยัง
อะไร
ยังไม่กลัวฮะ
แต่จานหนึ่งก็สวยแล้ว
โอเคไหมกัน
โอเคแล้ว
ดีกว่าเอามีดตัดเอาอีก
แม้วันนั้นเราไปจานใหญ่เนาะกินกับเพื่อนไปเปรียวมุดเนาะ
ภูมิก็ขยับถุงหนึ่งเหอะให้มันมันจะได้ไม่ไหลออก
ก็ไม่อยากได้หลายเนาะ
พอนุกพอเทออก
โยนทิ้งนั่นเนี่ย
นี่ครับผลงานครับผม อันนี้ตัวแก่ครับ พันภูมิจะเอาไปทอด
แบ่งกันไปกินครับ
ตัวอ่อนครับ มี4-5 ถาดครับเดี๋ยวจะแบ่งกันไปกินครับผม คนละถาด2 ถาดเนาะ3 บ้านครับ <laughs> 3 บ้านโอเคครับเดี๋ยวแบ่งกันครับผม นี่ครับ ผลงานครับผม ก็นี่อันนี้ผมทำอันนี้ผมทำครับผมก็เลยสวยครับอันนี้ดูพันนุกทำครับนี่ดูแตกอะไรสุยุสัญญาโอ้ย
ทีหลัง
ทำไมไม่ทำแต่เล็ก
ทีหลังคนเดียวเลย
ครับผมก็ ภารกิจเอาต่อที่ชาวบ้านให้มาเอาเพื่อจะ ไม่ให้มันกวนงัวเนาะกลัวต่องัวครับผม ครับเรียบร้อยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม พานนุกครับ
ก่อนภูมิครับ
ครัวพานภูมิครับผมพานภูมิครับผมตากล้องของผมครับชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผมส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ